สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆสมาชิกกลุ่มฟุตบอลมหาสนุกทั้งหลายที่เข้ามาฟังด้วยนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นสรุปผลนะครับของเมื่อวานนี้นะครับในกลุ่มนะฮะ ก็เขียวเยอะครับนะฮะตายก็มีอยู่แค่สตาร์บูกับพาเมลัสนะครับ พาเมลัสนี่ผมผมลงข้อความเอาไว้เมื่อตอนช่วงช่วงเย็นเนาะช่วงบ่ายๆเนาะเออช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนี่แหละของพี่อ๋องแล้วนะ แต่ว่าในตารางผมลงผิดไง ในตารางผมไปลงไปลงชื่อใส่ในช่องลีกแล้วก็ไปลงเอ่อลีกใส่ในช่องทีมนะฮะ ก็เลยไม่รู้กันว่าเป็นคู่ไหนสมาชิกก็ทักมาถามเมื่อตอนหกโมงครึ่งเจ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ย เพราะผมลงว่าเตะเจ็ดโมงครึ่งเพราะมันเตะสองคู่เนาะเขาก็ไม่รู้คู่ไหนนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าเป็นทีมไหน ถึงแม้ว่าจะมีเอ่อไม่ไม่มีคนรู้ว่าเป็นทีมไหนแต่ว่าสรุปผลออกมามันไม่มีประตูมันก็ต้องตายนะฮะเพราะมันจบศูนย์ศูนย์นะครับ เอ่อเป็นพวกโคปานะบอลโซนนี้ผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไปแตะอยู่แล้วนะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดราคามันไม่โดนใจผมก็ไม่ยุ่งเลยนะครับ ราคาโดนใจยังไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเลยนะฮะ ส่วนที่ผมให้ไว้ในช่องเมื่อวานนี้อ่า สี่ สี่ตัวใช่ไหมก็ ยิงไม่เปิดแล้วยิงห้าศูนย์หนึ่งคู่นะครับแล้วก็มีสวยอยู่หนึ่งคู่นะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับแล้วก็ไอ้สองคู่ที่เหลือฟิออเรนติน่ากับชัตเตอร์โดเน็ตเนี่ยโอ้โหราคามันตึงไง มันยิงตอนลูกเจ็ดสิบทั้งคู่เลยนะครับลูกเจ็ดสิบกว่าทั้งคู่เลยก็ฟรีไปเนาะ มีสองประตูมีประตูนึงอะไรก็มันก็ไม่ได้ตังค์อ่ะก็ฟรีนะแค่นั้นเองนะฮะ เอ่อที่มันเจอกับไอ้ โบลิเซียซิโทเนียอืม เดี๋ยวมาดูของวันนี้ดีกว่า ของวันนี้นะครับ วันนี้ของพี่แก๊ปก็ให้ระยองมานะ อ่าแก๊ประยองลบผมลงแล้วอัปเดตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวทางของผมวันนี้มีมาฝากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเออเดี๋ยวไปดูในกลุ่มเหมือนที่ให้ไว้เมื่อวานในกลุ่ม นี้ที่ลงให้ในกลุ่มไว้นะฮะ เออนี่ไงคู่นี้ไงไอ้มุมุกกวงมุกกวงสิบห้านาฬิกาเนี่ยไม่เปิด ยิงห้าศูนย์เลย เอ่อฮาวางยองนี่ยิงสวยนะครับฮาวางยอง F เอ่อ เค พี ที โอ บอลหญิงเนี่ย เนมากอตโน่นะครับ ยิงทีเจ็ดสิบเจ็ดราคาครึ่งลูกนะฮะ โปลิเซีย ยิงไวนะครับสปาร์ตาปรากยิงสวยครับสตาร์บุกนะฮะก็มีติดมาด้วยนะครับตาม rate ราคานะฮะ อืม rate มันขาดไปแค่สามเอ่อไอเสมอ สามจุดเจ็ดสอง เนี่ยมันขาดไปแค่มันขาดไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม เองนะ โดนเลยแม่งเลย ชัตเตอร์ยิงไวครับ เจอเนียไบสต็อกยิงสวยมีสองประตูครับเลเคโชตวายิงสวยมีหนึ่งประตูครับผมอันนี้ก็เป็นที่ให้ในกลุ่มนะ วันนี้ไม่ได้ให้ในช่องเพราะว่ามาคัดอีกทีช่วงช่วงบ่ายหลังจากอัดวิดีโอเสร็จไปแล้วก็เลยไปลงในกลุ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ที่ผมสนใจก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด คู่นะฮะ อ่า ก็จะมีอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับ เชลซีนะฮะ เชลซีนี่ต้องต้องต้องมาแล้วล่ะ เพราะว่าเอ่อนัดที่แล้วนี่แย่มากนะฮะ ศูนย์ศูนย์เลยนะครับ แล้วแบบ สิบห้า เกมล่าสุดของเชลซีนะ ก่อนจะเปิดพรีเมียร์ลีกนะ มีประตูทุกนัดเลยยิงทุกนัดเลย มีนัดเปิดพรีเมียร์ลีกเงียบกริบนะ แล้วก็มีนอร์เวย์เอลิเซเลนนะครับ เค เอฟ เอ็ม ยู เอ็ม ออฟโลเตะเที่ยงคืนเจอกับแฮมแคปตัวนี้เดี๋ยวราคาค่อนข้างค่อนข้างสวยนะ ชอบชอบชอบเลยล่ะนะ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะจะจะลงตารางอยู่ ฮอลแลนด์เอสเตอร์ดิวิชีเตะเวลาที่หนึ่งอันเมเรซิตี้เจอวิลเลียมทเวนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะ อ่า โรมาเนียซุปเปอร์ลิก้าเมทัลล็อกโลปัส บูคูเลติเตะเวลาที่หนึ่งครึ่งเจอกับลาปิดบูคาเรสต์นะครับ อ่า ตัวนี้ลูกควบนะฮะ บอลลูกควบก็สวยอยู่นะครับ ออสเตรเลียลีกาสองแอดมิล่าวอลเกอร์เตะเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะฮะใน rate ราคาฟุตบอลลูกควบ สวิตชาเลนลีกวาดุสเจอกับ เอ ซี เบลินโซนาเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ตัวนี้ก็ราคาชัดนะฮะ ค่อนข้างชัดนะครับ อืม อาจจะ เอ่อ เออ ได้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 อยู่ได้อยู่ แล้วก็เบเบเมลุส เบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับ เอฟ ซี เมครายวิสเตปนะครับผมตัวนี้ตัวนี้มาแปลกเว้ย มันเจอกับนับเทมโนโบลอปปลอสเนี่ย อันนี้มันน้องใหม่นี่หว่า ไอ้โนบลอสอะ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ เที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีนะครับ ไอ้เจอกับน้องใหม่ ไม่รู้มันจะขาดไม่ขาดนะ แต่ราคามันราคามันบอกว่าขาด อืม หมายถึงว่ายิงยิงยิงขาดอะยิงแน่นะอืม แล้วก็คู่สุดท้ายสวีเดน วูเมนดัมสเวนคานหรือว่าฟุตบอลสวีเดนหญิงนะครับผม อ่าฮัมมาบี้หญิงเจอกับคริสเตียนสตาร์ ดี เอฟ เอฟ หญิงนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนนะฮะ วันนี้ก็คัดมาได้แค่นี้บอลก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราก็เอาที่เราเอ่อเอาที่เรามองแล้วว่ามันมันสวยงามแล้วกันในเรื่องของการอ่านเรทราคานะฮะ มีผิดพลาดประการใดมันก็เป็นสุดวิสัยในการลงแข่งในสนามอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ท่านใดไม่ได้เข้ากลุ่มก็แคปรูปภาพเอาไว้ดูได้นะฮะ ส่วนท่านใดที่อยู่ในกลุ่มผมก็ลงไปให้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนตอนเที่ยงแล้วนะฮะก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับลงจนกว่าเอ่อถึง ฟุตบอลเตะก็จะลงมีผลก็อัปเดตในกลุ่มเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาสรุปให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดตัวนะฮะ โอเคครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เข้ากลุ่มไว้ให้เข้ามาแล้วก็ทักทายกดสติ๊กเกอร์หนึ่งตัวหรือบอกเออมาใหม่ครับ อะไรเงี้ยก็ได้ผมจะได้ออกมา ออกมาให้แนวทางออกมาสอนเกี่ยวกับการลงทุนการ วิเคราะห์ฟุตบอลอะไรพวกนี้เนาะถ้าเข้ามาแล้วเงียบๆผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะบางทีมันข้อความมันไม่เห็นแล้วตำแหน่งการเข้ามาบางทีมันก็ ข้อความคนอื่นเขาคุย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 กันอย่างเงี้ยมันก็จะไปอยู่ข้างบนแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ